มีคอนเสิร์ตครับของศรรามน้ำเพชรในงานไหว้ครูที่วัดโพเพียง
เร็วๆไปคะองค์หญิงเดี๋ยวก็ถึงแล้วไปคะ
มีเวลาเที่ยวนะครับ
อุ้ยตายแล้ว ทิวทัศน์งดงาม ผู้ชม
นี่คือการปล้น
พี่ตายแล้วเรามาเมืองหิมะเหรอเจอมนุษย์หิมะ อืมนี่พันอะไรเนี่ยอุ้ยตายแล้วมีตั๊กแตนปาตังก้าด้วย อุ้ยองค์หญิงไหมคะ ดูสิ เรามาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ไหมคะ
อุ๊ยตายแล้ว เจ้าพี่ ไหนว่าเจ้าพี่เนี่ยจะพาของฉันนะรีบเดินทางไปแต่งงานจะพาเข้าเมืองเรื่องไงเปลี่ยนใจสักกระทันหันพาหม่อมฉันมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเนี่ยเพคะ
สงสัยมันจะหลุดมาจากบึง
นี่น้องหญิง
เขาเห็นมึงกับกูเป็นตัวอะไรเนี่ย
ฉวาก
รุ่งทิพย์
เพคะ
นี่ ถ้าเจ้าไม่รู้จักพี่จะแนะนำให้เจ้าได้รับทราบเผื่อบ้านเมืองเจ้าไม่มี
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดูไว้นะ ไอ้ที่ลายลายดอกนั่นน่ะ แถวบ้านพี่ เขาเรียกว่าปลาไหลแคะ
ปลาไหลแค่
อะไรแค่
ปลาไหลแคะ
น่าเกลียดซะที
ส่วนนี่สีขาวๆที่รูปร่างเหมือนงูเหลือมอิ่มหมาเนี่ย แถวบ้านพี่เรียกว่าคางคกไฟ
ขนาดใส่ชุดหมามิดเดิลกบแล้วนะยังเหมือนคังคกอีกเหรอ
ดูสิคางคกหน้าตกขาวด้วย
ควายกูทาแป้ง
หน้าพิลึกกึกกือ
เฮ้ย ไงปล้นคราวนี้ต้องระวังตัวให้ดีด้วยนะ
ทำไม
ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนน่ะ
ทำไมวะ
มันเล่นคาถาอาคมเล่นของระวังมันจะปล่อยควายธนูมาหามึง
โอ๊ยควายธนูไม่ว่าขวิดแล้วอีควายเพราะกลัวเขาเป็นบาดทะยัก ล่าง
จัดการคู่มันโลก
เราไม่กลัวมึงหรอกเพราะว่ากูมีชายอกสามศอกชายชาตรีมาด้วย
เขานึกยังไงเป็นทอม เป็นทอมก็ยังดี เป็นทอมก็ยังดีดีกับพวกกระเทยนะ
ถูกแล้ว
แมนเลยนะมึง เฮ้ยเราจะปล้นเจ้าทรัพย์คนใช่ไหม
จัดการคู่มัน
เรื่องกูสบายใจมาก
โอ้โหรูปร่างมันเนาะเหมือนเพี้ยกระโดด อะไร
โอ้ย
ก็มึงขู่อย่างเงี้ยใครจะแกล้งกลัวมึง
มึงจัดการดิล่ะ
เสียชื่อโจรหมดเสียสถาบันโจร ทำตัวเยี่ยงเนี้ย ไม่สมควรเป็นลูกน้องโจร
อีตัวนี้เหมือนหมาท้องแก่ใกล้จะคลอดลูกเนาะ
ขอโทษ
ใส่กระโปรงสั้นด้วยมีหน้ารูปร่างที่เหมือนการ์ตูน ลักษณะโอ้โหอะไรคะมองอะไรมองอะไร มองอะไร
เฮ้ย
อะไรอะไร
ช่วยหันคอไว้ข้างนู้นดิ
เกลียวหวานเนาะ มึงเป็นใครมาจากไหน
เราในนามมหาโจร
มาหาเจอเหรอเนี่ยตายทำไมรูปร่างเหมือนผู้หญิงจังเลยอะ รูปร่างเหมือนผู้หญิงเนาะเธอ ไม่อายด้วย รูปร่างทำไมเหมือนผู้หญิง
มึงต้องให้เขารู้อ่ะ
เราเหมือนมากไหมหรอ ไม่เคยมีใครชมเราอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาเหอะเอาเหอะกูโกหกหน้าตามึงเหมือนสันตีนกูนี่
ไป
หน้าเหมือนเต่าหับมากเลยอะ
วายเอ้ยดูจมูก
ถ้ากูไม่เกรงใจดวงแก้วแล้วกูถีบปากเลยนะมึงเนี่ย จัดการปล้นเอาเงินมาให้ได้
เอาเงินมาใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ย กูคือมหาโจร
น่าเกรงขามมากเลย
เออรูปร่างหน้ากำยำ
ใคร ใครไม่